สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง Mathnakrab ช่องนี้ครับก็จะมาสอนในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก็ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสอนในแคลคูลัสนะครับ เบื้องต้นในระดับชั้นม.ปลายนะครับ ใน part นี้นะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะครับ เป็นต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการยกตัวอย่างของโจทย์นะครับ อนุพันธ์ของฟังก์ชันทั้งหมดเลย ไม่ได้ขึ้นเนื้อหาใหม่นะครับ ก็สำหรับใครที่เข้าใจในเรื่องการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน แล้วก็ข้ามไปคลิปต่อไปได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูตัวอย่างโจทย์กันเลยครับ โจทย์ที่1นะครับ กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x ยกกำลัง5ส่วน3บวก x ยกกำลัง2ส่วน3แล้วก็หา ดิฟนะครับ หาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนี้นะครับ ก็ผมก็จะใช้สูตรเลยเนาะเพราะมันไม่ได้กำหนดให้ใช้นิยามนะครับ เราก็ตบเลขยกกำลังลงมานะครับ ก็จะกลายเป็น f diff x นะครับ เท่ากับ5ส่วน3 x ด้านบนก็จะเป็น5ส่วน3ลบ1เนาะแล้วก็บวก2ส่วน3 x ยกกำลัง2ส่วน3ลบ1โอเคครับ ทีนี้ถ้าลบ1เนี่ย เราก็ต้องทำเศษส่วนให้มันเท่ากันเนาะ ก็จะเป็น5ส่วน3ลบ3ส่วน3 2ส่วน3ลบ3ส่วน3ก็จะได้เป็น5ส่วน3 x ยกกำลัง2ส่วน3บวก2ส่วน3 x ยกกำลังลบ1ส่วน3นะครับ ก็จะได้คำตอบนี้มานะครับ ต่อมาครับมาดูข้อต่อมาเลย ข้อที่2นะครับ ผมก็ตบเหมือนเดิมทีนี้ ตรงที่เป็น รากที่2เนี้ยผมขออนุญาตเปลี่ยนให้มันเป็นเศษส่วนก่อนเนาะเป็นเลขยกกำลังเศษส่วนนะครับ รากที่2ก็จะเป็น x ยกกำลัง1ส่วน2นะครับ ถ้าเป็นรากที่3ก็จะเป็น x ยกกำลัง1ส่วน3ถ้าเป็นรากที่4ก็เป็น x กำลัง1ส่วน4นะครับโอเค ตรงนี้เราก็ลดทอนลงมาเลยเนาะเลยตบลงมาเลยก็จะเป็น6คูณกับ1ส่วน2เนาะ x 1ส่วน2ลบ1นะครับ ก็จะได้เป็น3ตัดทอนนะครับ ก็ได้เป็น 3x ยกกำลังลบ1ส่วน2นะครับ1ส่วน2ลบ1มีค่าเท่ากับลบ1ส่วน2นะครับ ก็จะได้คำตอบนี้มา ต่อมาครับ วิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีการหารนะครับ สูตรการหารจำได้ไหมครับว่าถ้าดิฟผลหารนะครับ ผมใช้สูตรก็คือล่าง ดิฟบนลบบนดิฟล่าง ส่วน ล่างกำลังสอง นะครับ นี่ก็เป็น dx เนาะ โอเค สูตรการดิฟนะครับ ผมขออนุญาตไม่เขียน dx เนาะเพราะว่ามันจะไม่ดูไม่สวยละกันทีนี้ ผม ขอมาลองลิฟเลยนะ f diff x นะครับ ล่างดิฟบนนะครับ x ดิฟบนก็คือได้เป็น 3x ยกกำลัง2บวก3ลบกับบนก็คือ x ยกกำลัง3บวก 3x ดิฟล่างก็คือ 1 นั่นเองครับ ส่วนล่างกำลัง2เนาะ โอเคครับ ตรงนี้นะครับก็ให้ระวังไว้นะครับว่าเราต้องใส่วงเล็บให้มันด้วย เพื่อป้องกันการ ผิดพลาดเวลาเรากระจายเวลาเราลบนะครับเพราะปกติถ้าเราไม่ใส่วงเล็บเนี่ยเราก็จะ คิดว่าลบเนี่ยมันมีแค่ลบ x กำลัง3ครับจริงๆแล้วมันลบไปทั้งก้อนเลยนะครับ โอเคครับมาต่อครับตรงนี้ผมก็ได้เป็นผมกระจายเข้าไปเลยนะครับนี่ 3x กำลัง3บวก 3x ลบ x กำลัง3ลบ 3x ส่วน x กำลัง2นะครับก็ ตัดทอนได้ตัดทอนไปนะครับ บวก 3x กับลบ 3x ก็ตัดกันเหลือ0นะครับก็ได้เป็น 2x กำลัง3ส่วน x กำลัง2ก็มีค่าเท่ากับ 2x นะครับข้อนี้ตอบ 2x นะครับ แต่อันนี้คือวิธีการหารนะครับ วิธีการหารโดยทำแบบวิธีตรงเลยแต่ว่าตรงนี้มันสามารถทำได้อีกวิธีนึงนะครับเดี๋ยวผมขอเขียนแยกไว้ก่อน อีกวิธีหนึ่งนะครับก็ ผมจะดึงตัวร่วมออกมาก่อนนะครับ อันนี้คือวิธีที่2เนาะ ดึงตัวร่วม x ออกมาก่อนนะครับก็จะได้เป็น x คูณ x กำลัง2บวก3นะครับส่วนด้วย x ตรงนี้ผมก็จะตัดทอน x เลยปึ๊บปึ๊บนะจากนั้นก็ ค่อยมาดิฟนะครับ แล้วก็ เมื่อเราจัดรูปเสร็จแล้วเราก็มาดิฟนะครับปึ๊บ ก็จะได้เป็น 2x มาเหมือนกันนะครับวิธีนี้ก็จะสั้นกว่านะครับถ้าเราจัดรูปก่อนนะครับ โอเคครับมาดูข้อต่อมาเลย ข้อนี้นะครับ จากที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วนะครับข้อนี้เราจะใช้สูตร ที่เป็น ดิฟกับตัวที่ มันไม่ได้เป็นตัวแปรเดียวกันเช่น ดิฟ u อย่างเงี้ยนะครับดิฟ u กำลัง n นะครับก็จะได้เป็น n ลบ n คูณกับ u ยกกำลัง n ลบ1แล้วก็มาดิฟ u อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้อันนี้มันในสูตรที่พูดไปว่าเราจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับในตรงนี้เราให้ u เนี่ย เป็นข้างในก่อนนะครับ เป็นข้างใน วงเล็บนี้นะครับ ก็จะได้ว่า u เท่ากับ x กำลัง2บวก4นะครับ เมื่อเราแทน u เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะได้เป็น y เท่ากับ u กำลัง2ซึ่งจะตรงกับสูตรที่ผมเคยให้นะครับ เป็น u กำลัง n เท่ากับ n คูณ u ยกกำลัง n ลบ1แล้วก็ diff u ทีหนึ่งนะครับ เรามาลองกันเลยนะครับ dy by dx นะครับ ก็จะได้เป็น diff u นะครับ u เป็น u กำลัง2ก็จะกลายเป็น dy by dx ถูกแล้ว ก็จะเป็น 2u ยกกำลัง1นะครับ แล้วก็คูณด้วย diff u อีกทีหนึ่ง ทีนี้ diff u นะมีความหมายยังไง diff u ก็คือ u ของเราคือ x กำลัง2บวก4ก็ diff มันลงไปเลยนะครับ ก็ได้เป็น 2u diff กับ x กำลัง2บวก4 dx นะครับ ก็จะได้เป็น 2u ตัวนี้ก็เป็น 2x นะครับ เราก็แทนค่า u กลับได้เลยนะครับ จะได้คำตอบของมันเลยนะครับ ก็จัดรูปให้มันสวยงามนะครับ ก็จะเป็น 4x คูณกับ x กำลัง2บวก4นะครับ ก็จะได้คำตอบออกมานะครับสำหรับข้อนี้ เอาข้อต่อมาเลยครับ ข้อนี้นะครับก็เป็นเหมือนกับลักษณะข้อที่แล้วนะครับ โดยกำหนดก่อนให้ u เนี่ย ก็คือ 2x ลบ3นะครับ ก็จะได้ว่า fx เท่ากับ u กำลัง7นะครับ diff ออกมานะครับ ก็จะได้เป็น 7u diff u ส่วน dx นะครับ ทีนี้ ผมก็แทนค่า u เลยนะครับ จะได้ไม่สับสนกัน 7คูณ2นี่ต้องเป็น6เนาะ7คูณ2ลบ3ยกกำลัง6คูณกับ diff 2x ลบ3ส่วน ใส่วงเล็บตรงนี้ แล้วก็ ส่วน dx ก็จะได้เป็น จัดรูปนะครับ ดิฟนะครับก็จะเป็นได้2นะครับ ก็จัดรูปเป็น 14 2x ลบ3ยกกำลัง6โอเคครับ ทีนี้ถามว่าเสร็จหรือยังก็ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าโจทย์เนี่ยเขาถามหาเมื่อเราดิฟเสร็จแล้วเราก็แทนค่า3ลงไปในโจทย์นะครับ ก็เขาหาอนุพันธ์ต่อเนื่องที่จุด3นะครับ ก็แทนลงไปใน x เลยนะครับ ปึ๊บ 14 f diff 3เนาะ ที่จุด3เท่ากับ 14 คูณกับ 2 คูณ 3 ลบ 3 ยกกำลัง 6 เท่ากับ 14 คูณ 6 ลบ 3 3 ยกกำลัง 6 คูณด้วย 14 ทีนี้ถ้ามันเป็นตัวเลขแบบนี้ ถ้าเราหาค่าได้เราก็หาลงไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราหาไม่ได้เนี่ย เราก็ติดไว้อย่างนี้แหละ ทีนี้ผมลองหาบ้างดีกว่านะครับ 3 เนี่ย ยกกำลัง 6 จะมีค่าเท่ากับ 729 นะครับ ซึ่งถ้าเราคูณ 14 เข้าไปก็จะมีค่าเท่ากับ 1206 นะครับ ก็จะตอบตรงนี้ แต่ว่าถ้าเราไม่สามารถหาได้เนาะ ที่โรงเรียนก็น่าจะตอบติดยกเลขยกกำลังไว้เลยก็ได้นะครับ โอเคครับ มาดูข้อต่อมาเลย ข้อนี้นะครับเขาให้ ฟังก์ชัน f(x) มาแต่เป็น 2 วงเล็บเป็นพหุนามที่มันคูณกันอยู่นะครับ แล้วก็หาดิฟนะครับ ตรงนี้เราจะใช้สูตรการคูณนะครับ สูตรการคูณ ก็คือผมใช้เป็น หน้า ดิฟหลัง บวกหลังดิฟหน้านะครับ หน้าดิฟหลังหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้านะครับ หรือสำหรับใครที่ไม่อยากจะจำสูตรนะครับ ก็สามารถที่จะคูณกระจายเข้าไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาดิฟอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะค่อนข้างยาวกว่าหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมขอใช้สูตรละกันครับ ก็จะได้ให้วงเล็บแรกเป็น u แล้วก็วงเล็บที่2เป็น v นะครับ F diff x ก็จะได้เป็น หน้าก็คือ 4x กำลัง2ลบ3อย่าลืมใส่วงเล็บให้มันด้วยนะครับ ย้ำเลยว่าอย่าลืมใส่วงเล็บให้มันด้วย อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ดิฟด้านหลัง ดิฟด้านหลัง ดิฟของ 3x บวก5ก็จะได้เป็น 3 เนาะ บวกหลังก็คือ 3x บวก5ดิฟหน้าก็คือ 8x นั่นเองครับ กระจายก็เป็น 12x กำลัง2ลบ9บวกกับ 24x กำลัง2บวก 40x ก็จะได้เป็น 36 x กำลัง2บวก 40x ลบ9นะครับ ก็จะได้พหุนามแบบนี้มานะครับ โอเคครับมาดูข้อต่อมาเลย ข้อนี้นะครับก็เป็นการใช้สูตรเหมือนเดิม ทีนี้ผมก็ขอเขียนสูตรไว้หน่อยแล้วกัน จะได้ไม่งงกันนะครับ หน้าดิฟ หลังบวกหลังดิฟหน้า โอเคครับมาเลย อันนี้ให้ 2x บวก1เป็น u แล้วก็ 3x ลบ1เป็น v นะครับ มาเลย f diff x นะครับ ก็จะได้เป็นหน้าก็คือ 2x บวก1นะครับ ดิฟหลังก็คือ 3 บวกหลังก็คือ 3x ลบ3 ดิฟหน้าก็คือ 2 นะครับ ก็จะได้เป็น 6x บวก 3 บวกกับ 6x ลบ 6 นะครับ นะทีนี้เขาถามหา f 0ใช่ไหม f อนุพันธ์เมื่อจุดที่ 0 นะครับก็แทน 0 ลงไปเลยก็จะเป็น 6 คูณ 0 บวก 3 บวก 6 คูณ 0 ลบ 6 นะครับ ก็จะได้เป็น 3 ลบ 6 เท่ากับลบ 3 นะครับ เป็นคำตอบ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ก็มาดูกันเลย อันนี้ก็จะใช้สูตรการหารนะครับสูตรการหารว่าไงนะครับ จำได้หรือเปล่า สูตรการหารก็คือล่างดิฟบนนะครับ ลบบนดิฟล่างนะครับ ส่วนด้วยล่างกำลังสองนะครับ โอเค มาดิฟกันเลยเนาะ ล่าง ก็คือ1ลบ 2x ดิฟบนนะครับก็ได้เป็น 2 ลบบนก็คือ 2x ลบ1ดิฟล่างก็คือลบ2ส่วนล่างกำลังสองก็จะเป็น1ลบ 2x ทั้งหมดยกกำลังสอง จัดรูปนะครับ ก้อนแรกก็จะได้เป็น2ลบ 4x อันนี้ก็ ลบกับ ด้านหลังเนี่ยถ้าเรากระจายเข้าไปก็จะเป็น4ลบ 4x ลบ2ลบ 4x บวก2นะครับ ถ้าเรากระจายอีกทีนึงก็จะเป็นบวก 4x ลบ2นะครับ ส่วน1ลบ 2x ทั้งหมดยกกำลัง2ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 0 พอดีก็ตอบ 0 นะครับ หรือถ้าเรามีวิธีทำที่ง่ายกว่านี้ผมขอ แทรกนาทีหนึ่งแล้วกัน ก็ผมดึงตัวร่วมออกมานะครับ อย่าใช้ข้อดึงตัวร่วมแล้วว่าจัดรูปใหม่ดีกว่า โดยข้างบนนะครับผม ใช้ลบ1แล้วกัน ดึงลบ1ออกมา ลบ1ออกมานะครับ ก็ข้างในก็จะเป็น 1ลบ 2x ส่วนด้วย1ลบ 2x นะครับ หรือเราอาจจะคูณลบ1เข้าทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็จะได้เป็นตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็เอาลบ1ไว้ตัวหนึ่ง ด้านล่างนะครับก็จะตัดกันได้นะครับปึ๊บปึ๊บ ก็จะกลายเป็น f(x) เนี่ยเท่ากับลบ1นะครับ ถ้าเราดิฟตัวเลขนะครับ มันก็จะได้เป็น0นะครับ ตามสูตรที่เคยให้ไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วจบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยนะครับ กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ก็จะทำคลิปมาบอกครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย